เอาละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีทีมงานลักกี้สายฟรีทั้งหลายนะครับวันนี้ผมจะพามามุดท่อที่ท่าเรือนะครับผมก็หลังจากได้รับคำเรียกร้องนะครับให้มาหาอะไหล่เพื่อประกอบเรือนะครับผมผมก็ได้สร้างเรือไปแล้วแต่ก็จะไม่ปฏิเสธคำขอนะครับก็ในการมาลงท่อแต่ละครั้งของผมนะครับผมก็จะเล่นแบบ play safe สุดๆเลยนะครับผมก็เตรียมอาวุธเตรียมชุดมาก็โดยประมาณก็สองชุดนะครับผมแต่รอบนี้ผมก็จะมาในแนวปืนพกนะครับ จากประสบการณ์นะครับที่ท่าเรืออัปเดตมาใหม่นะครับผมมาวิ่งขึ้นชั้นบนนะครับทำให้ผมสูญเสียกระเป๋าดำไปนะครับผมผมก็เลยเลิกเล่นไปพักหนึ่งนะครับเกิดจากอาการหัวร้อนนะครับผมก็มาแต่ละรอบผมก็จะพยายามเตรียมกระเป๋าทหารมานะครับผมแล้วก็ก่อนที่ผมจะขึ้นบันไดไปที่ชั้นบนนะครับเพราะว่าชั้นบนนี้ก็เป็นชั้นปราบมือโปรหลายคนไปแล้วนะครับผมมันจะสุ่มในรูปแบบต่างๆนะครับในการขึ้นไปข้างบนผมจะพยายามเก็บของใส่กล่องข้างล่างไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราตายเราก็สามารถเหลือของที่เราฟาร์มมาได้นะครับก็ถือว่า safe ไปอีกระดับหนึ่งนะครับในจังหวะแต่ละจังหวะก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็ดูเอานะครับผมก็จะไม่ได้ขึ้นให้ดูทุกห้องนะครับเพราะว่าแต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกันนะครับจุดนี้ผมจะไม่วิ่งผ่านมาเลยนะครับเพราะว่าถ้าวิ่งผ่านมาเราจะโดนซอมบี้วิ่งตามตูดมาอีก สี่ห้า ตัวนะครับเราจะรับ damage ไม่ไหวนะครับผมจะวิ่งไปวิ่งกลับนะครับก็แต่ละจุดก็ค่อยๆดูเอาค่อยๆฝึกเอานะครับผมผมก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับจนได้เรือไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ดวงดีหน่อยนะครับผมค่อนข้างจะได้อะไรที่ช่วยในการประกอบเรือได้เร็วนะครับถือว่าดวงไม่ซวยเท่าไหร่นะครับก็ถ้ามาแล้วเราเล่นแบบระมัดระวังตัวเราก็ไม่น่าจะตายแบบง่ายๆนะครับผมเพราะว่าซอมบี้ก็น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับผมแค่เรามีอาวุธที่พร้อมแล้วก็ยาที่พร้อมนะครับแล้วก็ชุดเราก็จัดเต็มมาเลยจะดีกว่านะครับเพราะว่าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับแก้ไม่ได้นะครับก็ save ไว้ก่อนก็ดีนะครับผมเพราะว่าเราสายฟรีอยู่แล้วนะครับแล้วเล่นเซิร์ฟจริงก็จะลนๆลานๆหน่อยนะครับเพราะว่าความสูญเสียจะเป็นความสูญเสียที่เรารู้สึกได้นะครับผมก็เอาใจช่วยทีมงานสายฟรีแล้วก็เซิร์ฟจริงกันด้วยนะครับผม ก็คลิปออกมาก็จะ มีความสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมอัปโหลดได้ช้ามากเลยนะครับ เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยแรงนะครับ ทำคลิปยาวโหลดไม่ขึ้นนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากมีคลิปไหนที่ ยังไม่มีนะครับ อยากให้ทำไว้ให้ดูนะครับ แบบเทคนิคที่ผมเล่นนะครับ ผมก็จะพยายามทำไว้ให้นะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็มีทำคลิปมั่งไม่ได้ทำคลิปมั่งนะครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับผม ก็อะไหล่เรือก็ หาไม่ค่อยยากนะครับ ก็สุ่มง่ายยิ่งกว่า ถังน้ำมัน แล้วก็ล้อแฮนด์ของรถมอเตอร์ไซค์อีกนะครับ ผมคิดว่านะครับ ก็มา แป๊บเดียวนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ จากคอมเมนต์ที่ว่า เอฟ ซี พูดว่า มาไม่ถึงเดือนได้เรือแล้วนะครับ ผมก็เลยเอะใจ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ลงมานะครับ ก็เลยมาเร่งทำนะครับผม ก็ถือว่า ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ทำให้ผมมีกำลังใจมาขึ้นชั้นบนอีกนะครับผม ขึ้นมาชั้นนี้ก็ยาก็เหลือน้อยนะครับ แถมชุดก็จะพังนะครับ ก็มีอีกเทคนิคนึงนะครับ จังหวะสุดท้ายนะครับ ผมเคยกดไปรอบนึงนะครับ ไม่คิดว่ามันจะทำได้นะครับ ก็คือการ กระโดดออกจากเกมไปก่อนนะครับ แล้วค่อยโหลดเข้ามาใหม่นะครับ จะทำให้เรามีพื้นที่ในการเล่นนะครับผม ก็ ดูจากจังหวะนี้นะครับ เพราะว่าผมเคยลองไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ออกเกมไปก่อนนะครับ แล้วเข้ามาใหม่ เราจะมาเริ่มต้นที่ทางขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เรามีพื้นที่ในการเล่นนะครับ ไม่ถูกบีบในห้องแคบๆนะครับ เราก็จะมีโอกาสเฉลี่ยรับ damage ทำให้เราไม่เสียชีวิตนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเทคนิคหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็เราก็พยายาม กระโดดออกนะครับ แล้วเข้ามาใหม่นะครับผม ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ